สบายดีป่าลุงอย่าหยอกกันลูก
สบายดีป่าลุง
ไปหน้าสบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
โอ้เก่งเก่งเก่ง อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน พอพอกับซองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเจ้าจะไปไหนลูก
หาหนังปาร์ตี้
ไปหาน้องปาร์ตี้พาน้องมินนี่ไปหาน้องปาร์ตี้ก่อนป่าลุง นี่ข่าวว่าเพิ่นออกจากกรรมเลยพี่น้องเนาะ อยู่กรรมจักได้จักคืนบุ ไปเล่นน้ำน้องปาร์ตี้ก่อน ยังลูกนะ ฮะ ปาร์ตี้น้อยออกแต่กรรมเลยได้มันขึ้นไปอยู่เฮือนเลยได้บาทเนี่ยอยู่เทิงเฮือนเลยได้ออกแต่ตะลึงเลยได้ ตูนตะลึงเลยเนาะภาษาบ้านเฮาอะ ออกจากกรรมจากไฟแล้วเพิ่นว่า
พอได้สิ
ว่าหยังจะอยากซิม ฮะ ไป ไป อย่าหยอกกันเด้ออย่าหยอกกันเด้อ แดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ท้องนากำลังเขียว แดดแจ่มแจ้งเลยมื้อนี้ เห็นว่าบ่ป้า แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้ ฝนนี่คือสิยังหลายมื้ออยู่พี่น้องกว่ากว่าสิตกเนี่ย แต่ละมื้อมีแต่แดดกับแดดตื่นมื้อเช้ามาเลี้ยวไปทางตะเวนออกแดดแจ่มเลยให้มื้อใดฝนสิตกเห็นดอกคู่ฝนเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า อันนี้บอนตลาดอยู่พี่น้องนะ ตลาดนัดบ้านนาหอยปังซิตี้ เนี่ยบอนเพิ่นขายตลาดเนี่ย ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยมีทุกวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์แต่เช้าๆ คันสายแล้วก็บ่มี ได้เด้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ไปทางไหนแล้วปาร์ตี้หน่อยเนี่ย ฮอดบ่เห็นซ้ำ ปาร์ตี้ไปหน้าแล้วบ่จัก
นี่นี่ เห็นอยู่นะ
ปาร์ตี้ไปทางไหนแล้วบ่ยาย ปาร์ตี้ไปทางไหนแล้ว
เชือบักเชือบักเชือบักเชือ
โอ้อยู่เทิงเฮือนบุญพี่น้องเอ้ย โอ้เสียวเสียวว่าซั่น ขึ้นเทิงเฮือนแล้วว่าซั่น กินข้าวเช้ากันยังมั้ยยาย
อันนี้ก็ไหว
บ่มี
นั่งเที่ยวทะเล
โอ้ยน่ากินบ่ ไปขึ้นหาน้องอยู่เทิงพู
ขึ้นเรื่องขึ้นขึ้น
คนจะกินทั้งนี้
พี่มาขึ้นนะพี่ใจสบายพี่น้องอยู่ทางนอกพี่ได้ น้องอยู่นอกพี่
เปิดพัดลมอย่างนี้นะ
มา เออ น้อยๆก็มักฮ้อนได้อแคทว่ะ น้อยๆเพิ่นก็มักฮ้อนพ่อเพิ่นไปใช้แหละ
มันน้ำง่วงไปทางไหน ใหญ่จ้ะ
เปิดแค่ตา จะเห็ดตาสีน้องนิตี้
เห็นบ่น้องนะ ปาเธอออกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ออกแล้วพี่น้อง
ออกมือได้นะ
ออกมื้อเช้านี่
แล้วลงขอสิลงต้องขุดดูตา
แล้วแต่ ป้ามาหุ่งเพิ่นก็สบายอีหลีเนาะ
อืม
เอาพอดี
เออพี่นะพี่น้องเอ้ย อยากบ่ต้องไปไกลพี่น้องเนาะต้องลงแต่เฮือน
ลงแต่เฮือนก็มาเอา
ที่ได้เป็นตั้งแต่ต่ำๆที่ได้ขึ้นนะ
เออ ยื้อโลด นี่อีกพี่น้องเนี่ย มักเล่นไม้
บ่ต้องลง
<laughs> โอ้ เงื่อนไอ้ไข่นี่ คากเอลี่ ยื้ออยู่ซ่านโลด โอ้ไอ้ไข่ไปเอาน้ำให้งัวบ่
เห็นงัวไปเอางัวมากินน้ำ
พุดา
อืม
ไปบ่หัน
งัวมากินน้ำ
บักลิ้นไม้ก็ง่าย
เอายังกินน้ำร้อนบ่ออกมากะ
กินอยู่
เออ
บ่ได้ปลาโลด
เนี่ยนั่นบ่
เกิดไปแค่
อืม
จะคืนสรุป
เก้าคืน
เก้าคืนป้าที่เท่าพี่น้องเอ้ย ปาร์ตี้น้อยอยู่ได้เก้าคืนถือว่าเก่งเลยพี่น้องหายากอยู่ได้
<laughs>
อลี ซูเมอร์นี่นะ
ดุนตาย
ซูเมอร์นี่นะส่วนไรเขาเขาบ่อยากอยู่ซ้ำกำไฟนะเนาะ
แม่น
สิบคนมีผู้หนึ่งดอกสักแค่เอ้ยอีหลี
อีหลีไปก็อยู่แต่กำเย็นคุมื้อ
สิบคน อืมสิบคนสาวคนมีดอกผู้หนึ่ง
อยู่แบบปะว่าอยู่
ปะว่าก็อยู่กับเย็นนะ น่ะเห็นบ่ ยากยังวะ
อืม
ปาร์ตี้อยู่กำเย็นหักเพิ่นก็บ่ได้โพสต์ขึ้นนะวะ
บ่
เออ เจมี่นะขึ้นได้แต่ตอนยังน้อยนะ
อืม
อยู่ไผโอ้ผ้าห่มเปลี่ยนหมาเด้อว่าซั่น
อืม
อันนี้นะจะเอาน้ำเวียดเอแปดนะ
โห
โน้ตเช้าของแม่บังอ่อน
ทางบ้านเฮายังยังอันนี้ได้เด้พี่น้องเอ้ย
จะเอาเอหาสอง
ยังบ่มีกฎหมายคุ้มครองอันอันนี้ยังแลกยังเปลี่ยนได้สบาย
เรียกโฮมโตโตแลกกระซาม
เออเรียกผ้าห่มโตๆแลกกระซ้ำได้สบายไผมีหมา
แลกโทรศัพท์เด้อ
<laughs> ไปไหมไปเช่าเมืองนอกนะ
ไม่ไม่ไปเบิ่งมันนะ
ไปไปไปเมืองปาร์ตี้พวกโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮะก็เข้ามาแต่หน้าป้าเด้ออกหน้าเออเรียบ
เลี้ยงงัวบ่
โอ้ไปอันนะไปนิ่งซ้ายอันนะ
อืม
กั้นงัวไว้ยามมันอยากออกไปกินก้ากินข้าวสักแค่เด้อมึงเด้อมึงเด้อไปนี่เด้อ
ไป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 
ปาร์ตี้น้อยปาร์ตี้น้อยพูนโอ้ยเพิ่นนอนหั่นนะมึงเบิ่งเปิดมันเกินน้อยนึงบ่เปิดเอาหมดดอกจะเอ๋ปาร์ตี้น้อย
หลับสบาย
รับใช่ม้อยรับใช่ม้อยอยู่
ในนกกระอัดสเต็งมน
คนหู้ ใช้นอกกาดพะนะ
มีหมอหน่อย
มีมันน้อยแล้วเดี๋ยวเพิ่นนอนก็พอดีโลดหม่ง
มันหน่อยก็ออกมา งอก กาดบ่ทันละได้
พอดีหม่งนะเพิ่นโลดเพิ่นนอนนะหม่งหัวเพิ่นได้หมอนหมอนเด็กน้อยก็เจ้าเฮ็ดพอดีแล้วเนาะเออรุ่นหนูน้อยยังบ่ทันได้ใช้พี่น้องเอ้ยที่นอนน้อยก็ยังบ่มี <laughs> หนูน้อยนะตอนหนูน้อยเกิดนะยังบ่ได้ใช้คนหู้คือเก่าน้องปาตินี่พี่น้องเอ้ยรับช้อยม้อย
ยามกลางคืนก็ตื่นกินนมสองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่
อืม อืมสองเทื่อสามเทื่อแล้วก็แจ้งบ่
อืม
เก่าเด็กน้อยสิอันนั้นเนาะ
จักแล้วบัดหมอสิเห็นหุ่ง
เดี๋ยวแปลงให้ดีๆซะก่อนจักแหล้วเทื่อก็ฮู้เลยก็มีหากหมอเจมี่น่ะตอนอยู่กำนะหมอให้ได้
อืม
ให้ให้เจมี่น้อยนะซิมกันยังเด้ฮะ
ดำเลยเด้นี่นะตากแดดหลายน่ะ
โอ้ยเล่นกับเพิ่นหน้าเพิ่นนี่จักสิว่าได้ได้แต่ละมื้อนะนี่ก็คุ้มเอาได้นี่นะ
อืม
บ่อยากขึ้นมาไปไปเล่นน้ำน้องปาร์ตี้บ่อยากมานี่ชวนเอาไว้หน้ามานำจังได้มานี่สั่นก็บ่มาซ้ำดอก
อย่าตากแดดหลาย
กินข้าวกันยังจ้ะสักแคท
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่เพิ่นว่าช่วงนี้ก็ไก่มาแห้งเนาะ
ช่วงนี้ไก่มาแห้ง
แม่นฮะฮะอยากกินนมนมโหผู้แลลงไปขอเงินนำแม่ผู้แลจะขึ้นมาจัง
ขอนำเจ้านาย
จังซื้อ โดยขอนำแม่เลยฉันบ่ได้กิน
คือบ่มือหาแม่ติ๋ง
ได้เก้าคืนซะบ่สักแคท บ่สักแคท
เออ
เก้าหรือสิบ
เอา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 
โอ้ย โทษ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 เหยียบมาเขียบสักแคทมุนอันเนี้ย อันนี้น้ำห้อนนะนี่
อืม
พอได้พอได้ขอจะลง
ต้มยังแน่สักแคท
ลงลง
มาแต่ละเทื่อกับบริช่องเมืองหมอน้ำต้มมันจากเทื่อพี่น้องเอ้ย
ต้มแต่จะนะเกลือจะนางแดง
มีแต่เครือยานางแดงบ่
อืม
อืมต้นยานางแดงพี่น้อง หากมันแน่บ่หรือว่าอันมีแต่เครือ
มีแต่เครือ
กับใบ
อืม กินอย่างอื่นบ่ได้กินแล้วเจ็บท้อง
อืม แพ้ท้องบ่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไปยังนะ ลอย
สิไปลง สิไปลงทางนั้น
สิลงนะพุ่นบ่ ลงเลยลงเด้อลงเด้อลงเด้อ เฮ้ยหนูน้อยเอ้ย ดื้อ อ่อนพี่น้องเอ้ยเกือบบ่รอดว่าซะแคท
ห่วย
หนักเติบได้เนาะ โอ้บ่แม่นของง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยอยู่กำไฟนี่นะ ผู้บ่อดบ่อนาลีรอนะ
นั่ง นั่งอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเห็นเนาะ
อืมบ่ได้ไปทางใด ก็ถามว่ากำไฟกับกำเย็นนี่อันใดดีกว่ากันแต่ว่า ซาบ้านเฮานี่สู้กำไฟบ่ได้เพราะว่าเนาะซะแคทเนาะ
แม่น
สู้กำไฟบ่ได้เพราะว่าแผลทางในเฮามันสิ ดีไวเด้พี่น้องเนาะ เฮาได้ย่างได้อิหยังคักแน่
กูมื้อนี้อยู่กำเย็นผัดคือคันผายถ้ำก็มีแต่สามคืนหนึ่งเนาะ
แม่นไฟไฟทำก็สามคืนเท่านั้นได้
คัน คันกินหวานนะเจ็ด
แม่นเจ็ดบ่
อืมเจ็ด
ประว่านี่เจ็ดบ่เราอยู่
แม่น
เออ
ส่วนมากกูมื้อนี่ไผก็กินแต่หวาน
อืม กินหวานคันผู้บ่ได้เข้าทำเนาะเพิ่นก็กินหวานกินอันนี้ได้
อืม ที่แรกเราก็ว่าเราสิอยู่เย็นนั่นแหละ
แนวใดจะว่าอันนี้จ้ะ
หึ
เป็นแนวใดจังพลิกล็อกมาใส่อันยุคคำฮอด
เขาบ่ให้อยู่เฮ้ย
เออซุ่มไม่ใหญ่มาอยู่
อืม
เออ เออทีแรกก็ว่ากำเย็นแล้วบ่ความคิดเจ้าของผู้เดียวนี่
อืม ความคิด คิดไว้อยู่
อืม
ปู่เราก็เฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังว่าให้แล้วแหล้วเนาะ
อืม
ของอันหมอเขาก็บ่ให้อยู่เด้แบบว่า
อืม
บ่ให้กินร้อนอยู่ร้อนหั้นนะ
อืม
โอ้จักสิอยู่จั่งใดมาเขาไล่ขึ้นตะลึงเฉย
จะเป็ดขึ้นอีก
จำเป็น
ทำได้ก็เอาแล้วเนาะ
ได้ส่ำใดก็เอา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ฮอดได้ฮอดเก้าคืนเฉยพี่น้องเอ้ย ถือว่า สุดยอดแล้ว
คันอยู่ต่อก็ได้อยู่หัก มันยากพี่น้องเอ้ย
ยามเวียก
ยามเวียกหญ้าเราก็
คันยามแล้งยังว่าเนาะจักแคท
เออหญ้าเราก็ตื่นมาผัดย่างออก
ผู้
ค่ำมาผัดย่างเข้ามา
ผู้
อันนี้ไคแน่
มันใกล้มันไกลไปได้บัดนี้เนาะ
เอออันนี้ไคแน่ให้เราดำแล้วคันเราอยากเข้ามานอนจั่งให้เราเข้ามาว่ายัง
นาน อืม
ยังตะกร้าหกไร่ก็ยังบ่ได้หลายดอก
อืม
ก็ของดำนามื้อเจ็บท้องน่ะโลดละบ่าว ตะกี้น่ะกระดูดดำน่ะก็ได้หน้าเจ็ดไร่อันกะสองร้อยกว่ามัดนั่น
อืม อืม
ซุเพิ่นดำน่ะ ก็มันก็ตกอยู่ฝนน่ะมันหักบ่พอแห้งหั้นนะหน้าผัดหน้าโคกหน้าดินทรายเนาะ
เดี๋ยวนะเจ็ดให้บ่ หน้าผัดหน้าอันดินเออหน้าดินทรายหน้าโคก
คันบ่แห้งอีหลีมันก็บ่อันได้น้ำก็
ก็อยาก เออบ่อยากอั้งคันบ่แห้งอีหลีหรอ
ฝนมาแห้งแล้วผัด เอาคนมามื้อนั้นเลยก็ผู้เจ้าก็หนีมื้อนั้นโลด
เออ พอดีแล้วเนาะ
อืม
พอดีรถก็มา
แม่นซาดก็ยังวะ
พอดีคลอดน้องปาร์ตี้
พอ
ปาร์ตี้น้อยเอ้ย
พอสิให้แล้วก่อนก็บ่
<laughs> ฮอดมือฮอดยามเด้
โพดอะลี
เออ ฮอดมือฮอดยามแล้วก็
ก็บ่ได้แปลกได้หยังเฮ้ยเนาะ
อืม
ตื่นมาน่ะก็บ่จักไก่บ่จักหมักหุ่งบ่จักอิหยังแล้วเฮ้ยสิออกเมื่อจ้างคน
ลุงปุงพัว
มันหุ่งพัวหมักหุ่งน่ะก็หาหกหมาเสียวออกเมื่อตำเสียวออกเมื่ออั่นแกงใส่ไก่ว่ะของไก่เพิ่นมีแต่ไก่แจ้หั้นเด้มันบ่มีตัวใหญ่หั้นเด้
เออ แกงใส่ไก่ อืม ก็หลายตู้นี่แหละเนาะ
อืมออกเมื่อแล้ว
บ่ลุงปุงพัวติ
สิฮอดนาเลยเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บอันนี้บั้นแอวนี่
อืม
อันเฮ็ดละโงกน่ะก็โอ้ยมื้อนั่นน่ะ
เดี๋ยวอย่างไรก็เห็น
อืมมองดอกหนึ่งสองดอก อย่าลงไข่อย่าลงอย่าลง
แสดงว่าปาร์ตี้นี่สิหากินมานพี่น้องแบบเพิ่นใหญ่มานี่มือคลอดนี่ออกหน้าก็เห็นเห็ดโลดว่าซั่น
บัดนี้ไปได้ในทางสิแหว่หน้าน่ะ
เออ
เกือบพอเช้าจุ่มผู้ใดล่ะวะ
อันจุ่มเดียวนะ
จุ่มเดียวน่ะ
ปา
เจ็บแล้วหมอน่ะเฮาก็ยืนถ่าอยู่รถเอาอยู่นั่นนี่แหละ
ดเถอะ หัก หักเจ็บนักเจ็บแล้วมันบ่
เจ็บแล้ว
อืม
หากบ่อันนั้นพอพออยู่บ่ม่วนนะ
อืม
เฮิงๆเจ็บมาเลย ป้าผัดโทรมาบัดนี้สิเมื่อเลยเด้อเฮ็ดกินละบ่โอ้ยยังบ่ทันได้ฮอดเที่ยงว่าบ่ส่งสิได้กินดอกว่าคนงานนี่ห่วยเป็นแนวใดเพิ่นว่า
เออ
เจ็บแอวว่าห่วยผู้ป้าแล้วว่า
อ่า
บ่แม่นสิออกเลยติแคท
แล้วว่า
จักแหล้วเฮาก็บ่จักก็ตอบเนาะของเฮาบ่เคยมี
แม่นบ่เคยได้
อืมจักมันเจ็บแนวใดเจ็บท้องลูก มา เมื่อฮอดเที่ยงแล้วก็ย่าเราลงดำนาให้ไผลงลงไปนำเราขึ้นมาเฮ็ดกิน
อืม
เฮ็ดบ่ได้เด้มันอยู่บ่ม่วนนั่ง
อืมเด้เพิ่นมาแล้วได้
อืมไปเอางัวมากินน้ำ
ง่วงมาแล้ว เอาให้สนิทก่อนพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อน้องแคทออกแล้วเพิ่นนี่มื้อไอออกเช้านี่เพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง อ๋อตั้งแต่เด็กพู้
จัก ซุ้มไม่ใหญ่มาเพราะว่าจังสีอัน
พู้นแหละว่าแล้วไร่แล้วนาพู้นแหละละบ่าว
ผูกคอตะแคนเออ แล้วดำให้ดำหน้าเพิ่นแล้วเนาะแมนคันเฮาออกแล้วมือใดก็ได้
อืม อืม
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดี